เดี๋ยวเราจะต้องลบพื้นดินออกอุ้ยน้ำเข้าเฮ้ยเจอจระเข้กินโอ้โห นี่มันเฮ้ยแมลงกินคนว้าวไฟดับเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม You Must Die เจ้าตัวไม้ขีดจงตายซะเถอะแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการวาดรูปหรือว่าลบสิ่งต่างๆเพื่อให้เจ้าตัวไม้ขีดตายให้ได้นั่นเองนะก็จะมีวิธีการที่หลากหลายในการจัดการกับเจ้าตัวไม้ขีดพวกนี้เป็นเกมที่น่าสนุกตื่นเต้นกันเลยทีเดียวก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการสังหารเจ้าตัวไม้ขีดในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับเราจะต้อง วาดตรงนี้ก่อนเพิ่มน้ำหนักเข้าไป ว้า หนักเกินตายครับผมนี่มันเจ้าตัวไม้ขีดที่อยู่บนกระเช้าเราจะต้องทำการปลดน็อตตรงนี้นี่อุ้ยน็อตหลุดล่วงครับผมไม่ โอ้ยข้างล่างตายแน่นอนอุ้ยหิวน้ำเหลือเกินยินดีต้อนรับสู่ทะเลทรายเดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวผมลบน้ำไม่ให้เจ้านี่กินเฮ้ยตายแน่โอ้โหแห้งตาย 1,000 ปีที่แล้วที่นี่เคยเป็นทะเลสาบโอ้โหนี่มันฝูงซอมบี้เราจะต้องจัดการกับเจ้านี่ยังไงดีเฮ้ยเอาเทปใส่เข้าไป เฮ้ยมีเสียงเรียบร้อยโดนกิน แทะขาอย่างเมามันโอ้โหมีคนกำลังแบบว่าล้อเลียนเจ้าทีเล็กเดี๋ยวเราจะต้องเอากรรไกรตัดเอาไม่ได้ต้องทำการต่อตัวครับผมอุ้ยตัวใหญ่เฮ้ยโดนงับ โอ้โหอยู่ในป่าแห่งหนึ่งมียุงแบบว่ากำลังจะมาจิ้มหน้าด้วยนะเฮ้ยต้องทำการขยายเจ้ายุงตัวนี้ว้ายยุงตัวใหญ่โอ้โหดูดเลือดหมดตัวกันเลยทีเดียว กำลังจะเอื้อมหยิบโทรศัพท์มาเดี๋ยวเราจะกดปุ่มจงออกไปวิ่งเฮ้ยโอ้ยอุ้ยคอหลุดแบบนี้น่ากลัวจริงๆเลยนะหลากหลายวิธีกำจัดเจ้านี่จริงๆคราวนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับก้อนเมฆเฮ้ยอุ้ย UFO ว้าวปล่อยวัวลงมาทะลุ โอ้โห ห้องทดลองวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเราจะต้องทำการทดลองอะไรกันดีนะปล่อยน้ำยาอันตรายลงไปละกัน นี่เชื่อมต่อครับผมโอ้โหเฮ้ยกลายเป็นเดอะฮัก โดนบทขยี้ตายแน่นอนแม่ถ้าเราใส่น้ำยาอีกอันนึงนี่จะเป็นยังไงกันนะโอ้โหเป็นทาสที่ถูกใช้แรงงานกำลังแบกก้อนหินอยู่เดี๋ยวเราจะต้องทำยังไงดีเอ่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ เหนื่อยหมดแล้วก้อนหินโคตรหนักลองใช้คำใบ้ดูสิอ๋อต้องขยายก้อนหินเพื่อให้เจ้านี่ โดนแบกโอ้โหตายครับผมโดนทับเจ้าตัวไม้ขีดกำลังจะแหกคุกลงมาใช่ไหมแต่ตรงนี้มันคือหนองน้ำเดี๋ยวเราจะต้องลบพื้นดินออกอุ้ยน้ำเข้า เจอจระเข้กินโอ้โห อู้ลูลูโอ้โหกำลังฟังเพลงอาบน้ำอย่างสบายใจเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ไดอันนี้ตกลงไปช็อตเจ้าตัวนี้ให้ตายเลยนะอ้าวนี่ไง เรียบร้อยเจ้าตัวไม้ขีดกำลังจะกระโดดลงมาเพราะว่าด้านบนไฟไหม้ เราต้องทำเจ้านี่ให้เป็นรูใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าขยายตรงนี้ไม่ใช่ครับผมเฮ้ยอ๋อลบกระจกตรงนี้เฮ้ยช่วยผู้หญิงก่อนไม่ โอ้โห ตกลงไปโดนเศษกระจกบาดตายแน่นอนฉันคือวอลเดอมอร์โอ้โหเจอกับด็อกเตอร์สเตนเดี๋ยวเราจะต้องเอาสร้อยคอนี้มอบให้ด็อกเตอร์สเตน ใช้พลังเวทโอ้โหตายครับผมด่านที่15โอ้โห จุดไฟแล้วก็มีลมพัดเดี๋ยวเราจะต้องเปิดหน้าต่างออกให้มากกว่านี้ใช่ไหมเอ้าปิดหน้าต่างเอ้ยลมควันโอ้โห หมดสติตายแน่นอนคราวนี้ก็อยู่ที่สถานที่โบราณเจอกับเจ้าแมงป่อง อุ้ยนี่มันเฮ้ยแมลงกินคนว้าวไฟดับว้ายโดนกิน โอ้โห นี่มันใครเป็นคนทำแจกันแตก มีอยู่2ตัวเดี๋ยวเราจะต้องขยายไม้กวาดไม่ใช่ขยายเจ้าแมวเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยโอ้ยขยุ่มหน้าเอาไม่ใช่อีก ยังไงกันเอ่ยฟิวชั่นอุ้ยกลายเป็นเสือโดนขย่ำโอ้โหอย่างนี้ก็มีด้วยนะจากแมวกลายเป็นเสืออุ้ยนี่มันอยู่ในนรกกำลังแบบว่าถูกบังคับให้เอากะโหลกลงมาต้มเดี๋ยวเราจะต้อง ทำยังไงกันดี ขยายหม้ออุ้ยพื้นแตกไม่ โอ้โห อู้ฉันคือกัปตันโจรสลัดมีปลาหมึกกับปลาฉลาม เดี๋ยวเราจะต้องเอ้ยอะไรเนี่ย เอามีดไปปักหัวมันโอ้ยโดนลัดตายโอ้สมบัติกองโตฉันกำลังจะร่ำรวยต้องขยายกระเป๋าใช่ไหมเอ้ยมียางลบ เฮ้ยในเงินมีแบบว่าตะขาบพิษไม่ อ้าวสะดุดโดนคิตตันเสียบโอ้โหนี่มันเลเวล1เอ้ากลับมาที่จุดเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอไม่ กระแทกโอ้โห ด่านเดิมชัดๆเลยนะคราวนี้กลับมาที่ด่านที่9สมมุติว่าเราจะลองวาดแบบนี้ปึ๊บเอ้าก็ยังแบบไปน้ำยาอันตรายอีกปะโถ เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้จะวนกลับมาที่ด่านเดิมหรือเปล่านะโอ้โห กลับมาที่จุดเริ่มต้นโอเคนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะน่าจะต้องรอคอยอัปเดตให้เพิ่มด่านใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้ได้เห็นการตายแบบหลากหลายรูปแบบกันเลยนะใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้กันดูก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ